สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว เปิดตำราพรหมชาติล้านนา เกิดเดือนมิถุนายน เป็นคนสองบุคลิก ชอบสังคมไม่ก็ขรึมไปเลย คลิปนี้นะคะแอดมินจะชวนเพื่อนทุกท่านมาร่วมเปิดดวงทุกท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายน ตามตำราพรหมชาติล้านนานะคะ ว่าคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนั้นเป็นคนที่มีถึง2ชะตาด้วยกัน ลักษณะทั่วไป คนเกิดเดือนนี้จะมี2ชะตา ถ้าไม่ใช่คนคุยเก่งชอบสังคม ก็จะเป็นคนเงียบขรึมไปเลย แต่ส่วนมากจะมีความสามารถนำตัวเองให้ก้าวถึงจุดฝันได้ ถ้าไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ จิตใจอ่อนไหวแบบรักง่ายตัดง่าย ใจอ่อนกับคนใจดี สุภาพ พูดจาเบา อ่อนไหว สนุกสนาน มีอารมณ์ขัน ชอบเรื่องตลก มีทักษะดีในการโต้แย้ง ช่างพูดช่างคุย เป็นมิตร รู้ว่าจะหาเพื่อนได้ยังไง อดทน ชอบแสดงออก และชอบการบริหารค่ะ มาดูเรื่องการงานกันบ้างนะคะ เป็นคนที่คิดการไกล หัวก้าวหน้า มีความคิดสร้างสรรค์มากมาย ชอบคิดค้น ส่วนในเรื่องของความรัก เนื้อคู่ของคนเกิดเดือนนี้จะมีลักษณะเพรียวบาง ใบหน้าเรียวสวย มีความคิดอ่านลึกซึ้ง รู้จักพูดจาดี และถ้ารู้จักอดทนก็จะอยู่กันยืด เพราะทั้งคู่อาจจะไม่ได้อยู่ชิดใกล้หวานชื่นกันนัก คนที่เกิดเดือนนี้จะได้คู่ที่ซื่อสัตย์ ลูกคนแรกเป็นผู้ชายจะดี แต่ถ้าได้ลูกสาวก็ไม่มีผลร้ายอะไรค่ะ ข้อเสียของคนเกิดเดือนนี้ก็คือเป็นคนขี้ลังเล ไม่รักษาเวลา จุกจิกช่างเลือก อยากจะได้ของที่ดีที่สุดเสมอ อารมณ์ขึ้นลง ชอบฝันกลางวัน เสียใจง่าย ถ้าเสียใจต้องใช้เวลานานในการเยียวยา ชอบแต่งตัว ขี้เบื่อ หัวรั้น ถือคติแปลกกว่าใคร ประจบประแจงรักเราคือศัตรู เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคำทำนายทุกท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายน ตามตำราพรหมชาติล้านนานะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ